คือว่าน้องจะทน มาแล้วจ้า สเวตเตอร์ฮูดป้ายรีเทคหายหน้าหายตาไปเนิ่นนานมากบอกเลยรอบนี้มาน้อยนะคะ ใครที่เป็นสาวกนานมานานนมหลายปีดีดัก ดีซี ต้องรีบนะคะคุณพี่ เพราะว่านางมาน้อยนะคะ นางมาแค่ห้าสิบลูกนะคะ สามพันสามร้อยบาทนาซาแล้วนาซาแบบปักนะ
นาซา น่ารักจัง
สามพันสามร้อยพี่ตอนนี้สเวตเตอร์เริ่มขึ้นราคาแล้วนะคะโอ้ยสามตัวแรกแบรนด์ติดๆเลยเว้ย
โอ้ ไนกี้
ซิปสวมรวมกันนะคะ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงพี่ๆเอารีบขายรีบรวยก่อนนะคะ ช่วงหน้าหนาวพี่อู้โห
วะ
แบรนด์สี่ตัวติด เอช แอนด์ เอ็ม จ้ะ ปีที่แล้วอะราคาฮูดดีดขึ้นถึง สามพันแปดร้อย เลยนะ
น่าจะทน
ป้ายห้อย
เราจะไปซื้อกระเป๋า
หลุยส์วิตตองเหรอ
Hermès ใบละสี่พัน
ถูกอะมุก ใช้ไม่ได้คันมือ
อืม ดูดิ มันเป็นยังไงวะสี่
เดี๋ยวไว้เราไปเดินเล่นกัน ป้ายมาใหม่เหรอ ไม่ใหม่ค่ะลูกค้า ป้ายนี้ใครแคลิฟอร์เนียเนี่ยสวยมาก
ขายยัง
ป้ายห้อย ใครที่ เล่นสเวตเตอร์ฮูดมาอย่างน้อย สามสี่ ปีอ่ะเขาจะรู้จักป้ายนี้นะคะ ป้ายรีเทคค่ะ
โคลัมเบีย
รู้จักแน่นอนพี่ ใครเล่นฮูดมาอย่างน้อยอ่ะ
โอ
สามสี่ปี
้
โอ้โหอะไรอ่ะ
เทเชอร์เทเชอร์อะไรทุกอย่าง
แยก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 ไว้เลยจ้า
แพงนะเนี่ย ตัวนี้ใครรู้จักนะคะ เป็นไฟด้วย เป็นลายไฟด้วย
เนี่ยมันใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยพี่รู้จักแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม ปัก
ใครที่เล่นสเวตเตอร์ฮูดมาหลายปี รู้จักแน่นอนนะคะ ป้ายรีเทคนะคะ ที่นำไม่มีสั่งมือ อุ้ยหมี
โอ้ยปักค่ะพี่ โอ้
ตัวนี้สวยงามมาก
อุ้ย น้องพูม่าค่ะ อุ้ยพูม่าพูม่า
น้องคนนี้ อุ้ยเอาเยอะ
ย้ายซื้อรูปนี้ไปแล้ว Quiksilver อุ้ยโปโลนี่
ไหนวะ อุ้ยเกียร์ร้อน
โปโลเป็นมัดย้อม
สวัสดีค่ะ เอาอะไร พัดลม
หมดแล้วปะเมื่อเช้า มันอีกอีกวันสองวันน่ะมาแต่ว่าเนี้ยป้ายอื่นไปก่อนได้ไหม
เดี๋ยวหมด ดอกไม้ ดอกไม้แดงส้ม
ส้ม
ดอกไม้แดงส้ม ดอกไม้เลือกเลย ดอกไม้ก็ลงใหม่
แบรนด์ห้าง
ใครรับรีวิวนะคะ สามพัน เอส ฟรีแบรนด์ห้าง สามพันสามร้อย บาท รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะลูกค้า ต่อไปนี้คือ ใครขายก่อนรวยก่อนนะคะ บอกได้เลย เอช แอนด์ เอ็ม สามพันสามร้อย บาททุกป้ายนะคะพี่จ๋าบอกเลยสเวตเตอร์ฮูดราคาเริ่มดีดนะคะ
อุ้ย พูม่า พูม่าสองตัวแล้วเด้อ พูม่านะคะ สีพื้นก็มีนะสีพื้น
บางคนแยกเป็นสีพาสเทลนะคะ รุ่นนี้
บางคนเขาอยากได้แค่สีพื้นล้วนก็มีนี่สกรีนแน่นๆนะคะ
มีซิปมีสวมนะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้หมดนะคะ ลายพรางสีชมพู
น่ารัก อันนี้ปักนะคะพี่ ปักไม่ได้ปักธรรมดานะ มัดแตงนะคะ ปักมัดแตง
อุ้ย ป้ายนกแก้ว สามพันสามร้อย ตอนนี้หมดนะคะ นกแก้วก็ สามพันสามร้อย มาลง วันเสาร์ นกแก้วลงวันเสาร์นะคะ สามพันสามร้อย เท่ากันทุกป้ายเลยค่ะ
แอโรพาสเทล
อะไรอะ
อืม
เนี่ยลูกค้ามีเทคนิคนิดนึงนะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากขายฮูดนะ ที่เห็นป้าบางตัวแค่บางตัวมันจะเป็นขุยแบบเนี้ยลูกค้าซื้อที่ตัดขุยใน Lazada นะ หรือ Shopee ก็ได้ลูกค้ากรีดอย่างเงี้ยเนียนกริบเหมือนผ้าใหม่เลย
ไม่กี่บาทเองด้วยนะ
สองร้อยกว่าบาทอย่างดีนิดนึงสองร้อยกว่าบาทพี่ผ้ากริบเหมือนผ้าใหม่เลยอันนี้เป็นเทคนิคที่แบบคนขายสเวตเตอร์นะเขาใช้กันนะคะ
แอโรพาสเทล
แต่มันไม่ได้เป็นทุกตัวนะเราพูดถึงกรณีบางตัวที่มันเป็นนะคะก็คือจะแนะนำ
บางตัว ตัวนี้ ซี เค ค่ะ
ใครรับรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าค่าขนส่งจ่ายปลายทางนะคะ เอเวอร์ลาสค่ะตัวนี้สีชมพูแบบอ่อนๆพาสเทลเนาะ มายังอะไร
ไนกี้
โอ้โหย โอ้โห แบรนด์หลายแล้วเด้อ ขายก่อนเลยก่อนลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าค่ะดูสิคะเอามือวางสิอ้วน
ใช่ไหม
ขนาดมือนี่นะดูดิใหญ่อะใหญ่กว่ามืออะ
อ๋อ เป็น เอช แอนด์ เอ็มทำกับดิ
คอลเลกชัน เอช แอนด์ เอ็มด้วยทำกับดิสนีย์นะคะเป็นคอลเลกชันร่วมกันเนาะ
สนีย์นะ
อุ้ยน่ารักอะ บอกเลยคิดถึงสเวตเตอร์ฮูดคิดถึงโกดังผ้าสายสองนะคะ ลองมาทุกป้ายแล้วพี่
ขอบขอบขอบ
อุ้ยตัวนี้ก็ขอบน่ารักรับได้เลยพี่ลำดวน
ขอบแล้วเป็นพอลิเอสเตอร์
อุ้ย พี่ลำดวนน่ารักมากเลยอ่ะคือคือแชร์ให้ด้วยนะ
อื้อหือ
คือคุณพี่แชร์ด้วยไม่พอคุณพี่รับด้วยขอให้เฮงๆรวยๆขายดิบขายดีเลยนะคะ พี่สเวตเตอร์ฮูดเนี่ยพี่ไม่ต้องไปลองและป้ายไหนดีป้ายไหนสวยนะคือเราลองให้หมดแล้วพี่จ๋า
อื้อหือ
อาดิดาสค่ะ Adidas ค่ะ แล้ว Adidas ขอบเอวจ้ำนะคะ ตัวนี้ ป้ายนี้ออกทรงสวยดีใช่พี่ คือลองมาทุกป้ายแล้วนะคะ ป้ายที่เด็ดเด็ดในดวงใจค่ะเลยอ่ะ ก็จะเป็น Retex ค่ะ แล้วก็นกแก้วเนี่ย number one
ซี เค
นกแต่เด็ดทุกป้ายนะที่เราเลือกมาขายนะคะ ลูกค้าไม่ขาดทุนแน่นอน คือพี่ๆมีกำไรอ่ะ มีรีเทคนกแก้วกระทิงดอกไม้สี่ป้ายพี่ฮิตฮอตฮอตฮิต สุดสุด
ลูกค้าติดอ่ะ
ลูกค้าต่างชาตินี่เห็นนกแก้วเหมา เห็นรีเทคเหมา เห็นดอกไม้เหมาเอาหมด
กระทิงก็เอา
พี่ กระทิงอะที่ดอกไม้อะไม่ได้รีวิวเลยเห็นปะปีนี้ไม่ได้รีวิวดอกไม้นะ มีลูกค้าต่างชาติเหมาตลอดนะคะ
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
นกแก้วเนี่ย ลูกค้าเหมาอะตั้งแต่ยังไม่หน้าหนาวอะพี่คิดดู ไม่ได้โม้นะลูกค้า ใครที่ดูอะไปดูรีวิวเลย รีวิวไลฟ์สดขึ้นของลูกค้าเหมาอะกี่คันกี่คันนะพี่สเวตเตอร์นกแก้วอะอันนี้พูดจริงๆนะพูดจากความสัตย์จริงเลย ไม่กล้าพูดโกหกนะพี่ บางทีถ้าถ้าเราถ้าเราพูดโกหกแล้วอาย <laughs> อายตัวเองนะคะ อุ้ยน่ารักดูดิ งานดีพี่เล่นได้เลย อันเนี้ยพูดจริงๆนะ งานไหนดีก็แนะนำลูกค้านะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าขายดีอ่ะ เออเขาก็จะกลับมาซื้อเราอีกเนาะ ไม่หลอกนะคะ ไม่หลอกลวงนะพี่ ทุกป้าย test มาหมดแล้วนะคะ ขายมาแบบเป็นปีอ่ะ ปีนี้ปีที่สองนะ สำหรับนกแก้ว ดอกไม้ก็สองปีแล้วไม่ปล่อยของเลยนะคะ
ไม่ว่าราคาจะสูงก็ไม่สนจะซื้อ
ปีที่แล้วอะ
จะซื้อ
ราคาสามพันแปด โอ้ยสามพันแปดคือไม่มีของขายนะคะ
พี่ตัวนี้พอแฟง
อุ้ยน่ารัก เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูลูกนี้ออกอะไรบ้าง
พอแฟงน้องเป็นสีเหลือง
อุ้ยไม่ค่อยเจอนะพอแฝงอะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะ เฮ้ยมันมีข้างล่างตัวใหญ่ด้วย
ข้างล่าง
ปะ มีบิ๊กโลโก้ไหม อ่ะ อุ้ยอันตัวนี้ก็สวยนะลายมันดิ ไม่เป็นไรหรอกลาย เนี่ย ดี ซี นาซาแล้วก็อะไร ทักเลยทักมาเลย เออ อุ้ย ตัวเนี้ยสวย
เดี๋ยวให้ดูนะคุณพี่ คร่าวๆคร่าวๆอีกแล้ว ข้าวที่ไรเต็มหน้าทุกที
ปูม่า
ดูได้ สอง ปีไกลโดยไม่ใช้ Wi-Fi
กินแอดเลย
แล้วล็อกให้สุดแรงแบบไม่มีสะดุด ลองใช้ YouTube Premium ฟรี
นี่นะคะสั่ง มีบิ๊กอีกปะ
อันนั้นไม่มองไม่เห็นละมั้ง ดีดา โอ้ย ลูกค้าให้ดูแบบ เห็นปะ พูม่านาซาพอแฟงอันนั้นตัวอะไรไม่รู้ ดีดา เออ เข้าแบบบางทีอะหัวผ้ามันมีให้ลุ้นนะพี่ ลูกค้าไปเปิดเองบางทีส่งรีวิวมาให้คือแบบโอ้โห
เยอะกว่าเราอีกเนาะ
ลั่นหัวแตกไปเลยก็มี
ไนกี้วาง ดูดีจี
นี่อะไรนะ
ป้ายอะเลย อะไร โอ้โห ลูกค้าใครอยากลุ้นมันๆแบบนี้นะคะสั่งเลย สามพันสามร้อย บาทจ้า อ่ะโอเค แคปหน้าจอสั่งได้เลยนะคะพี่ๆ อ้าว ป้ายบินป้ายบินที่หวังค่ะว่าป้ายบินอ่ะแคปจ้า